สวัสดีครับผมยูโรเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ของที่ระลึกของละครสามีชั่วคืนก็อยากให้รีบไปจับจองกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าแต่ละชิ้นแต่ละอย่างน่ารักมากๆก็อยากให้มีกันทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะถ้าใครนะคะยังไม่ได้ของที่ระลึกนะคะ หรือว่าใครอยากได้ของที่ระลึกน่ารักน่ารักเนี่ยก็ยังสั่งซื้อกันได้อยู่นะคะอยากจะบอกว่าของเนี่ยน่ารักมากก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่อีกนะคะ ทุกคนทุกคนยังไม่พลาดนะคะยังไงก็มาอุดหนุนกันได้เยอะนะคะอ๋อแล้วก็นอกจากจะอุดหนุนแล้วนะคะ ก็ของนะคะ ก็เขาเรียกว่าไงซื้อแล้วนะคะ ก็ยังได้บุญด้วยก็ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็ทำบุญกันด้วยนะคะ
รูปรูปด้วยรูปเสาด้วยรูปเสารูปเสา เออ